อยากให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อจริงนะครับ นายทัศพล พรหมศรีครับ ชื่อเล่นเมกะเฮิร์ตครับ อยู่โรงเรียนสาธิตเกษตรพหุภาษาที่ชลบุรีครับ
อ๋อเป็นพหุภาษาเอ๊ะคำว่าพหุภาษาใช่ไหมคะคืออะไรเอ่ย
ก็คือในหลักสูตรครับ จะมีอยู่ มีภาษาที่สามให้เลือกระหว่างจีนกับญี่ปุ่นครับ
อ๋อค่ะแล้วเมกะเฮิร์เลือกอะไรลูก
ผมเลือกจีนครับ
อ๋อเลือกจีนเหตุผลทำไมถึงเลือกเรียนภาษาเขาเรียกว่าหลักสูตรที่เป็นถึงสามภาษาครับ
ก็คือเหมือนตั้งแต่ตอนเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเหมือนเราเรียนเป็นสามภาษามาโดยตลอด ก็คือเหมือนเรียนจีนมาตั้งแต่ประมาณ2 ขวบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คือเหมือน ซึมซับมาตลอด แล้วก็คือเหมือนพอย้ายขึ้นมปลายก็แบบหรือย้ายมาสายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือหาโรงเรียนที่แบบมันมีสามภาษา
อ่า
จะได้แบบไม่ได้ทิ้งภาษาจีนไปด้วยครับ ที่แบบเราเรียนมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราเรียนมาตั้งนานแล้ว อ๋อ โอเค ทีนี้ในเมื่อเราเรียนถึงสามภาษาเนี่ยมันต้องมีเคล็ดลับการเรียนแน่ๆเลยนี่ก็เคยมีเคล็ดลับการเรียนยังไงบ้างเอ่ย
ก็ถ้าในด้านภาษาก็คือเน้น เหมือนอ่านเน้นท่องศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำโจทย์เยอะๆ
อื
แต่ถ้าเป็นหลักการพูดก็คือเหมือนพยายามพูดกับทั้ง
ม
teacher ทั้งเราซืออะไรอย่างเงี้ยครับ ในห้องให้มันเยอะๆแบบให้เหมือนเรามีเขาเรียก reaction กับเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืมให้มี reaction ก็คือเขาเรียกว่าเราจะไม่เรียนทิศทางเดียว เราจะมีการถามตอบเราสงสัยเราก็จะถามเลย ไม่รอให้เกิดปัญหาถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ในโครงการ Me-D เป็นโครงการปั้นหมอของ วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ทำไมถึงมาเข้าโครงการนี้เอ่ย
ก็ตอนแรกก็คือจะ คือรู้จักกับสถาบัน EDU แล้วเหมือนเขาก็แนะนำมาว่าเอ้ยมีค่ายที่เกี่ยวกับทางด้านหมออยู่นะ ว่าแบบ
อืม
สนใจไหมแล้วคือผมเห็นรายละเอียดแล้วก็ detail ข้างในแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจดีก็เลยลองสมัครมาดูครับ
อ๋อนั่นแปลว่าในอนาคตเราอยากจะเป็นหมอเหรอครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับอยากเป็นหมอครับ
เลือกหรือยังเอ่ยว่าอยากเป็นหมอด้านไหน
ที่เลือกไว้ก็จะมีออร์โธปิดิกครับ
อ๋อ orthopedics โอเค ทีนี้คำถามสุดท้ายแล้ว อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะมาเข้าร่วมโครงการในครั้งต่อไปบ้างโครงการนี้
อ๋อถ้าแนะนำก็คือพูดตรงๆคือให้แนะนำให้มาครับเพราะเหมือน เราจะได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำอย่างเช่น วันแรกก็คือไปผ่าอาจารย์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะมีน้อยที่มากที่ได้แบบเข้าไปดูอาจารย์ใหญ่จริงๆแล้วก็ได้ผ่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เข้าไปเห็นว่า ลักษณะการเรียนการสอนใน CNCM อะเป็นยังไงครับ
อืมค่ะ โอเค ขอบคุณน้องเมกะเฮิร์นมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ